บ้านสายโทหนึ่งค่ะ
เรียนท่าน ผู้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งท่านแสงกังประโคน ท่าน นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอบ้านกวด ผู้บริหารสถานศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ ที่จริงผมขึ้นมานี่น้ำตา ผมกับพี่สุดารัตน์นี่อยู่ด้วยกันประมาณ4 ปีแต่ท่านมาอยู่บ้านสายโทหนึ่งนี่37 ปี 7 เดือนนะครับ อยู่ที่สายโทหนึ่ง37 ปี 7 เดือนผมคำนวณดูแล้ว ผมมาอยู่เพิ่ง4 ปี คุณงามความดีวันนี้เป็นที่ประจักษ์ ดูแต่แขก ที่มาในงาน แล้วก็ศิษย์เก่าต่างๆที่ท่านได้สร้างมา คุณงามความดี เมื่อผมมาอยู่ได้ประมาณ2 ปี ผมจะเขียนย้าย แกก็ไปหา ลา ฟังเย่ อยู่นี่ลา ผมบอกผมจะกลับไปอยู่ที่นิคม3ผมคุยกับแก แกก็ห้ามลาอย่าไป อยู่สายโทหนึ่งนี่แหละ ผมก็เชื่อฟังพี่ อยู่ที่สายโทหนึ่ง มีคนถามผมว่า ไหนพ่อมิตรจองนิคม3ถึงเวลาก็ไม่เขียนสักทีผมไปไม่ได้ เพราะพี่เป็นคนสั่งผมไว้ว่า อยู่สร้างตรงนี้โรงเรียนสายตรงอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมเพราะว่า ผมบอกเฉยๆบอกพี่ว่าผมอยู่ที่สายโทหนึ่ง ได้รับ การอนุเคราะห์จากนายก ท่านพงศิษฐ์ดูแลโรงเรียนสายโทหนึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาพี่น้องสายโทหนึ่งก็ดูแลให้กำลังใจผมมาตลอดผมก็บอกว่า ผมอยู่ก็อยู่เพื่อพี่แต่วันนี้ พี่ก็ ถึง อายุราชการ ก็ไม่เป็นไร เรา รักกันเหมือนเดิม แต่ภาษาที่พูด ที่โรงเรียนไม่เคยเรียกครูสุดารัตน์นะครับ จะเอื้นเอี้ยเอี้ยยังสั่งเอี้ยยังซี่ผมบอกเสมอว่า ตอนนี้ผมก็สั่งอีกนะตอนที่ผมเป็นผู้บริหาร ถ้าเจ้าอยากให้คอยอยู่นี่เจ้าต้องไปบอกรุ่นน้องให้คือเจ้า คอยเป็นผอ.ถึงเวลาอยู่สายโทหนึ่งเจ้าต้องบอกผู้ให้ส่วนผอ.ดูแลผอ.ถ้าบ่ดูแลคอยง่ายเลย <laughs> แต่ทุกวันนี้แกก็ปฏิบัติไปบอกน้องๆว่าต้องดูแลผอ.เพราะว่า ไม่รู้จะไปพึ่งใครพี่ก็ ไปแล้วย้ายไปเกษียณอายุราชการก็วันนี้ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกโรงเรียน ทั้ง กลุ่มบ้านกรวดหนึ่งและ อำเภอบ้านกรวดที่ให้เกียรติ พี่สาวผม ขอบคุณเทศบาลตลาดนิคมปราสาททั้งสท ทั้งสองเขตทั้งเขตหนึ่งเขตสอง ที่ขาดไม่ได้ก็คือกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่ง ขอแต่บอกว่าผอ.โทรศัพท์ปุ๊บ จะมาประชุมเลย ขอบคุณมากท่านผู้ใหญ่ แล้วต่อไปผู้ใหญ่ก็จะไปอยู่หน้าโรงเรียนอีกผมจะอบอุ่นมากยิ่งขึ้นถ้าท่านผู้ใหญ่ไปอยู่หน้าโรงเรียนก็จะได้ดูแลโรงเรียนผมก็ ยังยืนหยัดนะพี่เอี้ย ว่าจะอยู่สายโทหนึ่งแต่ถ้าครู วันไหนครูเขาไม่รับผม